ต่อให้คุณขยันมากแค่ไหน ถ้าขยันผิดวิธี สิบ ปีก็ไม่รวยหรอกครับ เพราะไม่ใช่ทุกความขยันจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ ดังนั้นใครที่กำลังขยันแบบ ห้า ข้อนี้ ให้รีบเปลี่ยนครับ เคยได้ยินคำว่าขยันผิดวิธีขยัน สิบ ปีก็ไม่รวยไหมครับ คำคำนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อสนับสนุนให้คนขี้เกียจนะ แต่มันมีไว้เพื่อบอกว่าความขยันอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ชีวิตเนี่ยพัฒนาได้หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรามาดูกันว่าเฮ้ย การขยันผิดวิธีที่ว่าเนี่ย มันมีขยันแบบไหนบ้าง ขยันแบบไหนบ้างที่มันไม่สามารถพาเราไปสู่ความสำเร็จ ความขยันแบบไหนบ้างที่ทำให้เราเนี่ยย่ำอยู่กับที่และไม่มีวันที่จะร่ำรวยได้ แบบที่หนึ่งนะครับคือการขยันแบบไม่มีความฝัน เรามักได้ยินแต่คำว่าให้ขยันมากๆจะได้รวย อนาคตจะได้สบาย ตอนเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยมักจะบอกเราแบบนี้ แต่เราแทบไม่ค่อยได้ยินผู้ใหญ่หรือว่าใครต่อใครเนี่ยบอกว่า ให้ขยันทำตามฝันนะ ไม่ค่อยจะมีนะครับ มีแต่บอกว่าให้ขยันให้ขยันให้ขยันจะได้รวยจะได้รวยและอนาคตจะได้สบาย แต่ไม่ค่อยจะมีใครคอยบอกเราว่าให้เราขยันและให้ทำตามฝันเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะขยันเนี่ยอย่าขยันไปวันๆนะครับ คุณต้องขยันแบบมีเป้าหมายด้วย หรือคุณต้องขยันแบบมีความฝันด้วย ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่คุณขยันวันนี้ความฝันเพื่ออะไร เป้าหมายเพื่ออะไร เพราะถ้าคุณไม่มีเป้าหมายไม่มีความฝันต่อให้คุณขยันทำงานจนสายตัวแทบขาด มันก็ไม่มีทางสำเร็จครับ คุณลองนึกดูสมัยโบราณนะครับ สมัยที่ เอ่อ เขาสร้างพีระมิดกันนะ คุณคิดว่าทาสที่เอาอิฐเนี่ยไปวางทับๆกันจนกลายเป็นพีระมิดให้ฟาโรห์เนี่ย เขาเป็นคนที่ขยันไหม จริงๆแล้วพวกเขาขยันมากๆนะ เขาทำงานหามรุ่มหามค่ำเลย แต่คำถามคือ ทุกวันนี้มีทาสคนไหนได้รับการจดจำหรือเป็นแบบฟาโรห์ได้บ้าง ทาสเหล่านั้นเนี่ยทำงานหนักโดยได้แค่ค่าตอบแทนแค่ข้าวแล้วก็น้ำเพียงมื้อต่อมื้อเท่านั้นเลย ไม่ได้สบายเหมือนฟาโรห์ที่นั่งกินเนื้ออูฐอยู่บนพรมชั้นดีในเต็นท์หลังใหญ่ แม้แต่ยุคนี้เอง ก็มีคนมากมายเลยนะครับที่ยอมทำงานหนัก เพื่อรับค่าตอบแทนแบบเดือนชนเดือน เพื่อสร้างฝันให้คนอื่น ไม่ต่างจากการสร้างพีระมิดซึ่งเป็นความฝันของฟาโรห์เลย ดังนั้นคุณลองถามตัวเองดูว่าทุกวันนี้คุณกำลังสร้างฝันให้ใคร เพราะถ้าคุณไม่สร้างความฝันของตัวเองขึ้นมา คนอื่นก็จะจ้างคุณเพื่อไปช่วยสร้างความฝันของพวกเขา แต่เมื่อได้ยินอย่างนี้หลายคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าการทำงานสร้างฝันให้คนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดนะ เพราะแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จระดับต้นๆของโลกก็ยังเคยทำงานสร้างฝันให้กับคนอื่นเลย แต่ถ้าคุณสังเกตจากประวัติของพวกเขาดีๆ ในระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่างที่เขากำลังสร้างความฝันให้กับคนอื่นเนี่ย เขาก็จะรู้จักสร้างฝันให้กับตัวเองด้วย คือใช้เวลาในระหว่างนั้นเนี่ยเรียนรู้และค้นหาตัวเอง สร้าง connection มันศึกษาจากคนที่เก่งกว่า และหาฐานลูกค้าดีๆ ไม่ใช่ทำงานไปวันๆเหมือนย่ำอยู่กับที่ ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณขยันแล้วเนี่ย คุณอย่าลืมสร้างฝันให้กับตัวเอง อย่างที่สองครับคือคนที่ขยันโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้รักในสิ่งที่เขาทำ ทุกวันนี้ครับมีคนมากมายที่ทั้งขยัน ทั้งเก่ง ทั้งฉลาด แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเขามัวแต่ทำงานที่ตัวเองเกลียดทุกวัน ซึ่งสวนทางกับคนที่ประสบความสำเร็จที่มักจะทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะเมื่อใดที่เขาทำในสิ่งที่ตัวเองรักครับ เมื่อนั้นมันก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความสุข และสิ่งที่จะตามมาก็คือทรัพย์สินนั่นเอง เพราะเมื่อคุณทำในสิ่งที่รักต่อให้คุณเหนื่อยมากแค่ไหน คุณก็จะรู้สึกว่ามันมีความหมาย และคุณก็ยังอยากจะทำมันต่อไป เพื่อที่คุณเนี่ยจะรู้สึกว่า คือมันเป็นสิ่งที่มีความหมาย ทำแล้วมันมีความสุข ทำแล้วมันเหมือน นี่คือแหละ คือชีวิต อย่างที่สามครับคือ คนที่ขยันแบบไม่มีประสิทธิภาพ หลายคนเนี่ยทำงานหลายอย่างไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะ หลายคนก็ทำงานเป็นเวลานานมากๆเลยครับต่อวัน แต่ไม่มีอะไรสำเร็จสักอย่าง เพราะว่าไม่รู้จักโฟกัสครับ ไม่รู้จักที่จะสร้างสรรค์สิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างตั้งใจสักที ดังนั้นเนี่ยผมขอให้คุณเนี่ยจำไว้ว่าการทำงานนาน ไม่ได้หมายความว่าจะทำงานดี เพราะคนจะจ่ายเงินให้คุณจากคุณภาพของผลลัพธ์ ไม่ใช่เวลาจากงานที่ทำ หรือคุณทำงานกี่อย่าง ดังนั้นเนี่ยการขยันทำงานนานเนี่ยการทำงานหลายอย่างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะรวยนะ แต่การขยันสร้างผลงานที่มีประสิทธิภาพต่างหากที่จะทำให้เงินตราเนี่ยหลั่งไหลเข้าหาคุณ ข้อที่สี่ครับคือคนที่ขยันแบบไม่สร้างสรรค์ ถึงแม้คุณจะขยันและเต็มเปี่ยมไปด้วยความฝัน และแถมคุณยังรักในสิ่งที่ทำ นอกจากนี้สิ่งที่คุณทำมันยังมีประสิทธิภาพอีก แต่คุณก็ไม่อาจประสบความสำเร็จได้ หากคุณยังพลาดทำสิ่งนี้ครับ นั่นคือคุณไม่รู้จักสร้างสรรค์ ปรับปรุงและพัฒนา ความขยันแบบนี้เป็นความขยันที่ร้ายกาจนะ ยกตัวอย่างครับ สมมุติว่ามีนักบาสอยู่สองคน คนที่หนึ่งเนี่ยเขาชูตบาสสิบชั่วโมง แต่ชูตไม่เข้าห่วงสักที เพราะว่าทุกครั้งที่เขาชูต เขาไม่ปรับแรง เขาไม่ปรับองศา เขาไม่ พัฒนาอะไรเลย ชูตอยู่แบบเดิมเนี่ยสิบชั่วโมง กับคนที่สองเนี่ยทุกครั้งที่เขาชูตบาสเนี่ยเขาจะมีการปรับแรง ปรับองศาอยู่ตลอด โอเค ชูตครั้งแรกไม่เข้า โอเค ท่านี้ไม่เข้าอ่ะเปลี่ยนท่าเอ้ย มันแรงมันเบาไป เพิ่มแรง เฮ้ย มันยังไม่ตรง ปรับองศาหน่อย ผ่านไปสองชั่วโมง เขาก็สามารถที่จะชูตบาสเข้าห่วงได้แล้ว คุณจะเห็นว่าการชูตบาสสิบชั่วโมง ไม่มีความหมายเลยนะ ถ้าไม่รู้จักปรับปรุงแก้ไขและเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อให้มันได้ผลงานที่สร้างสรรค์ แน่นอนว่าต่อให้คุณเนี่ยทำงานอยู่สิบปี แต่ถ้าคุณไม่ปรับปรุงไม่แก้ไขไม่สร้างสรรค์มันก็ไม่ต่างอะไรกับการย่ำอยู่ที่เดิม ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานมานานแค่ไหนนะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำงานได้ดี การสร้างสรรค์และเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างหากที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้ และข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้หนักเลย ก็คือคนที่ขยันโดยไม่เข้าใจทุนนิยม ข้อนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เป็นกันเยอะเลยนะครับ และก็เป็นความขยันที่มหันตภัยที่ร้ายแรงที่สุดด้วย คือคนที่ขยันแบบไม่เข้าใจทุนนิยมเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะขยันแบบมีความฝัน ถึงแม้ว่าเขาจะรักในสิ่งที่ทำ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำจะมีประสิทธิภาพ หรือแม้ว่ามันจะสร้างสรรค์เขาจะปรับปรุงแล้วก็ตาม แต่ ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ผู้คน ไม่ได้ตอบโจทย์โลก ลูกค้าไม่ต้องการ ผู้คนไม่ต้องการ มันก็ไม่มีประโยชน์ครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เวลาคุณจามเนี่ย คุณต้องหลับตาทุกครั้งเลย ทุกครั้งที่คุณแบบฮัดช่วยเนี่ย คุณจะต้องแบบอุ๊ยหลับตาหยีตาตลอดเลย คุณก็เลยปิ๊งไอเดียว่า เอางี้แล้วกัน อยากหาวิธีการจามโดยที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องปิดตา จากนั้นเนี่ยคุณก็เริ่มศึกษาทดลองทำการวิจัยแบบใหญ่โตเลย เพื่อหาวิธีการจามโดยที่ไม่ต้องปิดตาให้ได้ คุณขยันมาก จนในที่สุดเนี่ยคุณก็พบสูตรการจามโดยไม่ต้องปิดตา ทันทีที่คุณได้สูตรเนี่ยคุณก็นำผลงานไปตีพิมพ์เป็นคู่มือการจาม โดยไม่ให้ปิดตา และหวังว่าเมื่อผลงานตีพิมพ์แล้วจะมีคนแห่มาซื้อผลงานนี้ของคุณไปใช้งาน คำถามคือถ้าเป็นคุณ คุณจะซื้อสูตรการจามโดยไม่ปิดตานี้ไหม คำตอบคือไม่ เพราะว่าคุณไม่ได้ต้องการ คุณไม่ได้อยากได้จามและไม่ปิดตา การจามและปิดตามันไม่ได้เป็นปัญหาของคุณ คุณจามและปิดตามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ทำไมต้องจามและไม่ปิดตาด้วยล่ะ ฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าลืมว่าเราเนี่ยอยู่ในยุคทุนนิยมนะ ยุคทุนนิยมที่คนจะจ่ายเงินให้เราตามความสามารถในการตอบโจทย์ลูกค้า ไม่ใช่จ่ายเงินตามความขยัน ดังนั้นเนี่ยก่อนคุณจะขยันอย่างตะบี้ตะบันเนี่ย คุณต้องเข้าใจทุนนิยมด้วย ว่าสิ่งที่คุณขยันทำอยู่ในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการหรือเปล่า เพราะไม่อย่างนั้นต่อให้คุณขยันให้ตาย มันก็ไม่มีความหมาย เป็นไงกันบ้างครับ ห้าข้อที่ผมกล่าวมาเนี่ย มีใครขยันแบบผิดวิธีบ้าง ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครขยันแบบผิดวิธีนี้นะครับ บอกเลยว่าให้รีบเปลี่ยนนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยต่อให้คุณขยันจนตาย คุณก็จะไม่ได้อะไรเลย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือสมองเศรษฐีด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้หนังสือเล่มนี้ก็สามารถทักมาหาเพจ SamoungLai ได้นะครับ และถ้าคุณถูกใจตอนนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพจ SamoungLai ได้ทุกๆช่องทาง ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram และ Blockdit และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆ ที่จะมีมาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้ากับ SamoungLai Story ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาฟังนะครับ สวัสดีครับ